ครับสวัสดีพี่น้อง จังหวัดกระบี่ ผมนายกประดิษฐ์ เกลือจืด ลูกสาวพามาเยี่ยมคนที่ใช้เกลือจืดอยู่ที่ปลายพระยาชื่อคุณประจวบ
ปานจันปานจัน
ปานจันทร์นะครับซึ่งเป็นในกลุ่มของ เกษตรทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่
ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งมาครั้งแรกเลยผมเองก็ยังไม่ตกใจ ก็ให้ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าเป็นไง
ค่ะ น้องมาปางเกลือจืดนะคะ ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาใต้นะคะ วันนี้ก็น้องมาปางได้มีโอกาสส่งเกลือจืดให้กับผีประจวบสองครั้งแล้ว มาใช้ในส่วนผสมของผีประจวบนะคะ ก็ผีประจวบเอามาใส่อะไรบ้างนะคะ ตอนนั้นทุเรียน
ใส่ทุเรียนใส่ทุกอย่างเลยนะใส่ทุกอย่างคุณนะใส่พวกมันใส่ทุกอย่างใส่ทุเรียนใส่มะพร้าว
มะพร้าว
อ่าใส่หอใส่ทุกอย่างพูดนะใส่ทุกชนิดข้าวข้าวโพดอ่า
ค่ะ ค่ะ
คง
คงอะไรบ้างซึ่งใส่พูดนะว่าใส่ทุกชนิดเกี่ยว
คง คือใน
ที่อยู่บนดิน
ที่ ที่อยู่บนดินอ่า
ที่ดินแปลงนี้เป็นเป็นส่วนผสมนะพี่ประจวบนะพี่ประจวบก็ใช้กับทุกอย่าง
อ่าต้นปะต้มอ่าใช่ใช่ทุกอย่างเลย
คือว่า
ทุกอย่าง ในการในการต้มนะพูดอย่างไรเลยอ่า
อ่ะ กระท่อม
กระท่อมก็ใส่
ค่ะ
อ่า
นะครับผมเองแปลกใจว่าใบทำไมถึงขึ้นมันจังเลยนี่ก็ใส่เกลือจืด
ใช่
ทุเรียนต้นนี้กี่ปีแล้วครับ
ใช่ สองปีกว่า
สองปีกว่า
โอ้ดีกว่า
ก็ ให้พี่น้องดูเอาก็แล้วกันนะครับ
ดูลำต้น
อ่า
ว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
นั่นน่ะดูเอาเองดูเอาเอง
ครับดูตามภาพ
มันเด้งโต
นี่คือคำพูดของ
อ่า
คุณประจวบนะครับ
อ่าต้นมัน
ทุเรียนโตแล้วเบ่งตัวเร็วจัดนะครับเนี่ยจนจนแตกเลยนี่คือความสมบูรณ์
เนี่ย สมบูรณ์มันมันต้องตามโคนด้วยแตกเลย
สามโคน
นี่ต้องปีกว่า
เรียนสองปีกว่าพริก ก็ยังงามนะฮะพริกก็งามทุกอย่างงามหมดครับพี่น้องภาคใต้ณวันนี้ผมมั่นใจในตัวเกลือจืดมากเพราะว่าคุณประจวบเนี่ยกลุ่มทฤษฎีใหม่เนี่ยแกพาผมมาดูไม่ว่าจะเป็นมะเขือทางมะเขือเถาวัลย์ ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอ นะครับแล้วก็ทุเรียนทุกต้นปาล์มด้านหลังสวนทุกอย่างตั้งแต่ดินจนถึงยอดสุดเนี่ย คุณประจวบใส่เกลือจืดทั้งหมดนะครับแล้วแกก็บอกหนึ่งสภาพดินดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับมองมองหน้ากล้องด้วยมองกล้อง
ให้พี่จบเล่า เล่าเองเรื่องเรื่องเรื่องดินก่อนค่ะ ถ้าดินดีอะไรก็ดี พี่ประจวบเล่า
อ่า โอ้ก้อนใจเกลือจืดนะมันเป็นลูกกรวดนี่บอกเอาเกลือจืดมาใส่ซึ่งดินมันจะดีขึ้นมันมีไส้เดือนขึ้นมาเลยอ่าพูดอ่าพูดภาษาใต้แบบนี้อ่ามันไส้เดือนขึ้นมากถึงตอนนั้นแหละต้นเรียนตัวได้มันอามอามทุกส่วนทุกชนิดเดียวว่าในพื้นที่นี้เดียวว่าของพุ่มเพลงเดียวว่าสาธิตเนี้ยที่ทดลองใช้เนี่ยมันจะดีขึ้นทุกทุกชนิดเลยห้ามมันดูแลเองได้เกี่ยวมัด
ค่ะ ค่ะ
ผมจะแปลเป็นภาษากลาง
อ่า
อ้าวลูกสาวแปล
พี่ประจวบบอกว่าตั้งแต่ใช้เกลือจืดมาเนี่ยค่ะ ก็คือใช้ไปทั่วทุกผืนดินเลยในดินแปลงนี้กับพืชทุกชนิดนะคะ ดินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อก่อนดินจะแข็งเป็นออกกวดหน่อยๆ แล้วตอนนี้เป็นขุยขี้เดือนเต็มสวนเลย แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็คือได้รับ ธาตุอาหารเต็มที่นะคะ ดินดีต้นไม้รับธาตุอาหารเต็มที่ทุกอย่างเขียวขจีไปหมดสมบูรณ์หมดในสวนนี้นะคะ
เดี๋ยว
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อครับพี่น้อง
ต้องมาดูต้องอ่าเออต้องมาดู
อ่าผมก็จะใช้คำพี่เลยต้องมาดูที่สวนของคุณประจวบ
พี่ประจวบ
อ่า
ยินดีต้อนรับนะคะ
บอกเลยครับอยู่หมู่อะไร
ค่ะ
อยู่หมู่หนึ่งครับปลายพระยามาได้เลย
ค่ะ
หมู่หนึ่งอำเภอปลายพระยาตำบล
หมู่หนึ่งนะ ตำบลคีรีวงศ์
คีรีวงศ์หมู่หนึ่งชื่อบ้านอะไร
บ้านหนองเคียน
บ้านหนองเคียนหมู่หนึ่งตำบลคีรีวงศ์เอาชื่นใจกับเกลือจืดไหมว่ามันดี
อ่า ดีดีชื่นใจชื่นใจ
ฝากพี่น้องครับชอบคนคนนี้นะครับมีอะไรก็จะพูดตรงๆผมก็อยากจะฝากกับพี่น้องทางจังหวัดกระบี่มีอะไรให้ประสานกับมะปางกับประจวบ
ชอบด้วย อ่า ได้ได้ได้
ได้ นะครับ
ก็หนองมะปราง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ค่ะ สนใจเรื่องกระจืดหรือว่าปรึกษาก่อนก็โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์นี้
หันมานิดนึงครับอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับเกลือจืดภาคใต้ณวันนี้ของปลอมเยอะมาก
อ่า
ค่ะ
ของเลียนแบบมากมาย
ค่ะ
อยากจะบอกกับพวกท่านว่าถ้าอยากได้ของจริงเกลือจืดนายกดิษฐ์ต้องที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
บริการถึงที่ไม่ดีคืนตังค์
ได้เลยได้เลย
ก็ ไม่เหนื่อยเลยครับชื่นใจมาเห็นแล้วเกลือจืดทำให้แผ่นดินพ่อดีขึ้น ฝากพี่น้องภาคใต้ทุกคนนะครับอยากใช้
เดี๋ยวเดี๋ยว โดนสองกิโล
ให้บอกกับ
โดนสองกิโล
มะปางกับประจวบ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับ